จากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาว แตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์ เนื่องจากอุบัติเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระรามเจ็ด ท่าเรือพิบูลสงคราม หลายคนได้ออกมาตั้งข้อสงสัยมากมาย โดยมองว่าเรื่องราวค่อนข้างจะไม่ชอบมาพากล ล่าสุดมีการพูดถึงเรื่องราวที่หมอบีฑูตสื่อวิญญาณ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการโต๊ะหนูแหม่ม ซึ่งแม้จะออกอากาศไปเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา แต่ทางรายการเพิ่งนำคลิปรายการมาลง ทำให้เนื้อหาในรายการเพิ่งถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในวันนี้ เนื่องจากบางช่วงบางตอน หมอบีได้พูดถึงสิ่งที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเกี่ยวกับคดีแตงโม สำหรับเรื่องราวดังกล่าว หมอบีเผยเป็นนัยๆว่า ความจริงแล้วบุคคลที่รับรู้เรื่องบนเรือขณะแตงโมตกน้ำ ไม่ได้มีเพียงแค่ห้าคนที่อยู่บนเรือ อย่างปอ โรเบิร์ต จ๊อบ กระติก และแซนเท่านั้น แต่ยังมีอีกหนึ่งคนที่ยังไม่เคยปรากฏตัวหรือเปิดเผยตัวที่ไหนเลย คนนั้นก็คือช่างภาพฟรีแลนซ์ ซึ่งคนนี้ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งตัวละครที่สำคัญเพราะได้กุมความลับบางอย่างไว้
อืมผมไม่แน่ใจว่าคนนี้เป็นคนที่อยู่ในนี้หรือทำงานในนี้หรือเปล่า อ่าก็ ถ้าเจอ
ถ้าเจอจะให้ทำอะไรกับเขาคะ
อืม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยคนนี้น่าจะเป็นทีมงานคนหนึ่งที่ได้ไปทำงานใหญ่งานหนึ่งใหญ่มากด้วยเอ่อในทางคริส
อือฮึ
อ่าซึ่งน่าจะมีเรื่องราวและมีประโยชน์ต่อ คดีคดีหนึ่ง น่าสนใจดี
ในทางคริสต์
ใช่
เอาแล้ว
แค่แค่นี้แค่นี้พอแล้ว
เอาแล้ว เอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอมันก็ยัง
คงที่ห่วงอ่ะไม่ได้ห่วงเรื่องสิ่งที่เขาไปทำนะแต่ห่วงตัวเขาเองเนี่ยที่จะมีผลกระทบกับเรื่องนี้
ว่า อืม
เอ่อระมัดระวังตัวดีๆอย่าไปยุ่งอย่าไปอะไรอย่างนี้เลยอ่ะอืมอย่าไปให้ใครรู้ว่าเป็นใครทำอะไรยังไงที่เกี่ยวเนื่องกับอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนลากซวยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับทุกอย่างปิดเงียบไว้ห้ามหิวแสงโดยเด็ดขาด
อืม อืม อืมอืม
อืม